สาวๆอกกลัดหนอง ส่องพระเอกกับสาวหมวย ไม่ต้องมีรูปคู่แต่หวานมาก ออกมาเปิดตัวแบบชัดเจนไปแล้วว่าหัวใจไม่ว่างสำหรับพระเอกมาดแบดแบดที่กร้าวใจที่สุดนาทีนี้อย่างหนุ่มไบร์ท นรภัทร และแม้ว่าความรักกับสาวหมวยนอกวงการจะทำให้เรตติ้งความฮอตลดลงเลเวลลงไปแล้ว แต่เจ้าตัวก็ย้ำว่าไม่เป็นไร เพราะเป็นคนชัดเจนเสมอในเรื่องความรัก ล่าสุดคู่นี้ควงกันไปเที่ยว และแม้จะยังไม่มีรูปคู่หวานๆออกมา แต่จากบริบทต่างๆก็เดาได้ไม่ยากว่าเขาไปเที่ยวด้วยกัน และผลัดกันเป็นตากล้องให้อีกฝ่ายชัวร์ งานนี้ชาวเน็ตคอมเมนต์บอก ชอบอะ ชอบฟีลแบบนี้ ฟีลแฟนแบบตัดแปะ ไม่ต้องมีรูปคู่ก็หวานได้ เจ็บที่หัวใจ แต่แฟนไบร์ทน่ารักมาก